มาเธอ วันนี้มีเรื่องมาเล่าอีกแล้ว วันนี้อยากมาเล่าเรื่องผักชีล้อม เป็นผักที่ดูเหมือนจะปลูกง่าย แต่พอลงมือทำมันไม่ง่ายอีกแล้วเธอ ตอนคิดกับตอนลงมือทำช่างแตกต่างกันเหลือเกินเธอ มา เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นพันพรือ ฉันเลื่อนไปเห็นเขาปลูกกันในเพจหล่าว และเรื่องของเรื่อง ถึงกับไปลอกการบ้านของเพื่อนเขามาลองทำหล่าวแหละ ก็เลยลองไปหาผักชีล้อมร้านชำแถวบ้านมาลองปลูกกันหล่าว และทีนี้เอาใบเอายอดออก ถึงเอาก้านไปแช่น้ำ แช่ไว้ประมาณ 2-3 วันก็จะมีรากออก ถึงก็ได้เวลาปลูก และทีนี้ก็ไปเอาดินเอาน้ำผสมกันให้เป็นเทือกเลยเธอ แล้วก็เอาต้นมาทิ่มๆ ไปลงในดิน ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมเธอว่า สรุปเน่าตุ้ยโก่งๆ ตายไปเหลืออยู่ห้าต้นเธอ สุดท้ายมาสรุปหาสาเหตุจนเจอ ว่าตอนปลูกใหม่ๆ อย่าใส่น้ำเยอะเกินไป ให้พอดินอุ้มน้ำก็พอ หลังจากปลูกไปสักอาทิตย์แล้วค่อยใส่น้ำให้สูงไปจากดิน ถ้าเราใส่น้ำมากเกินไป มันจะทำให้ต้นเน่าได้นะเธอ สรุปสุดท้ายตอนนี้ฉันก็ได้ผักชีล้อมงามๆ ไว้กินกับน้ำพริกแล้วนะเธอนะ ตอนนี้ฉันขยายไปสี่ห้ากะละมังแล้วนะ ถ้าเธออยากมีผักสดๆ ปลอดสารไว้กินก็ลองทำแลนะเธอนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปฉันไปปลูกอะไร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันหล่าวนะเธอ ทักทายติชมให้กำลังใจกันได้นะเธอ